คือข้อมูลของ Goldman Sachs นี้เขาคาดการณ์ demand หรือว่าความต้องการทองคำเพิ่มของบรรดาธนาคารกลางเนี่ยเฉลี่ย 50 ตันต่อเดือนเลยนะคะ เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
เท่าที่ผ่านมาไม่ถึงนะครับ ถ้า 50 ตันต่อเดือนเนี่ยไม่น่าจะถึง จริงๆตัวธนาคารกลางเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแค่เขาเรียกว่าจับเทรนด์ดีกว่า ว่าการที่จะเพิ่ม reserve เนี่ยเป็นทองคำเนี่ยเทรนด์มันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ลดความสำคัญของดอลลาร์ที่เราเรียกว่าดอลลาร์เริ่มเสื่อมค่า ภาพรวมของทางจีนเนี่ยนะครับก็มีการซื้อเพิ่มขึ้น ทางอินเดียซื้อเพิ่มขึ้นเยอะกว่าจีนอีกนะครับ แล้วก็ไทยกลายเป็นผู้ขายนิดหน่อยทางสหรัฐอเมริกาไม่ได้เป็นผู้ซื้ออะไรเพิ่ม ก็หยุดอย่างเงี้ยมาเป็น 10 ปีแล้ว ดังนั้นต้องบอกว่าการซื้อของธนาคารกลางนั้นไม่ใช่เป็นผู้ผลักดันราคาทองคำ แต่เป็นผู้ที่จะยืนยันว่า ทองคำนั้นเป็น asset ที่น่าที่จะเก็บสำรอง โอกาสที่ทองเนี่ยจะขึ้นเพราะว่าเรื่องสภาวะ de-dollarization เรื่องสภาวะสงครามการค้าเนี่ย น่าจะเป็นเหตุพอสมควรที่จะทำให้ทองคำขึ้นต่อได้ในระยะกลางกับระยะยาวครับ
ค่ะ Goldman Sachs นี้ให้ มุมมองว่าที่แนะนำเนี่ยก็เพราะว่าเขาค่อนข้างจะเห็นโอกาสนะคะที่ธนาคารกลางจะเข้าซื้อทองอย่างต่อเนื่องนะคะจากสถานการณ์ที่เป็นความไม่แน่นอนในเชิงของเศรษฐกิจระดับโลกนะคะมุมมองของคุณหมอกับเรื่องประเด็นธนาคารกลางนะคะเราเคยคุยกันแล้วว่าธนาคารกลางเนี่ย มีโอกาสมากนะคะในการที่จะเข้าซื้อทองในช่วงของปีนี้นะคะภาพนี้มันยิ่งดูชัดมากยิ่งขึ้นหรือเปล่านะคะแล้วก็จริงๆแล้วคือเราคาดหวังกับการซื้อของธนาคารกลางหลังจากนี้นะคะกับการดันทองคำได้ต่ออีกมากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอ
จริงๆตัวธนาคารกลางเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแค่ เขาเรียกว่าจับเทรนด์ดีกว่าว่าการที่จะเพิ่ม reserve เนี่ยเป็นทองคำเนี่ยเทรนด์มันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ลดความสำคัญของดอลลาร์ที่เราเรียกว่าดอลลาร์เริ่มเสื่อมค่า เรามีเตรียมกราฟให้ดูว่าจริงๆธนาคารกลางการซื้อของเขาเนี่ยมันไม่ได้เยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวดูกราฟที่ทาง MTS Gold แม่ส่งสุขเตรียมไว้ให้ ก็จะเห็นได้ว่ามีการ ไม่ใช่กราฟเป็นทองแท่งเป็นกราฟทองแท่ง ของธนาคารกลางในการที่ถือครองรวมทั้งประเทศไทยด้วยก็จะเห็นได้ว่า ภาพรวมของทางจีนเนี่ยนะครับ ก็มีการซื้อเพิ่มขึ้น ทางอินเดีย ซื้อเพิ่มขึ้นเยอะกว่าจีนอีกนะครับแล้วก็ไทยกลายเป็นผู้ขายนิดหน่อยนะฮะลดลงไปนะฮะก็ถือว่าไม่ได้มีนัยยะมาก แต่ว่านัยยะ ที่เราโชว์ให้เห็นเนี่ยก็คือ ทางสหรัฐอเมริกาไม่ได้เป็นผู้ซื้ออะไรเพิ่มก็หยุดอย่างเงี้ยมาเป็น10 ปีแล้ว นะฮะส่วนใหญ่คนที่ซื้อเพิ่มเนี่ยจะเป็นพวกจีนกับอินเดีย แล้วก็เพิ่มการถือครองขึ้นมาเรื่อยๆดังนั้นต้องบอกว่าการซื้อของธนาคารกลางนั้นไม่ใช่เป็นผู้ผลักดันราคาทองคำ แต่เป็นผู้ที่จะยืนยันว่า ทองคำนั้นเป็น asset ที่น่าที่จะ เก็บสำรอง นะครับในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยไอ้ตรงนี้สำคัญเพราะว่า จะนำมาสู่การซื้อของบรรดากองทุน เพราะการซื้อของกองทุนเนี่ยเยอะกว่าธนาคารกลางเยอะมากและเป็นการซื้อแบบ ซื้อซื้อขายขาย ทั้งเก็งกำไรด้วยก็ได้ธนาคารกลางมักจะซื้อแล้วไม่ค่อยขาย หรือขายก็กลับมาซื้อในอีกสักพักหนึ่ง นะครับ ก็น่าสนใจตรงนี้ครับว่าการซื้อของธนาคารกลางเป็นแค่ส่งสัญญาณ ว่าเขาเพิ่มทุนสำรองตรงนี้มากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนกับอินเดียเพิ่มค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ
ค่ะ คือข้อมูลของ Goldman Sachs นี้เขาคาดการณ์ demand หรือว่าความต้องการทองคำเพิ่มของบรรดาธนาคารกลางเนี่ยเฉลี่ย 50 ตันต่อเดือนเลยนะคะ ในมุมของคุณหมอเนี่ย เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
เท่าที่ผ่านมาไม่ถึงนะครับถ้า50ตันต่อเดือนเนี่ยไม่น่าจะถึง นะฮะ
อืม
ถ้าเป็นไตรมาสเนี่ยอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเราก็จะเห็นได้ว่าจาก report ของ World Gold Council เนี่ยต่อปีเขาก็ซื้อเพิ่มกันมาก็ประมาณ 40-50 ตันละมั้งคือโดยภาพรวมต้องมองอย่างนี้ครับว่า มันให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นประมาณ 5-6% ของ total gold reserve ที่เขามีกัน คือเขาจะเพิ่มน้ำหนักมามากกว่า ดังนั้นการเพิ่มน้ำหนักของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันจีนกับไทยก็จะต่างกันเยอะ นะฮะแต่ว่าโดยสรุปก็คือไม่ขายแล้วก็โดยสรุปก็คือ
ค่ะ
ในการซื้อเพิ่มน้ำหนักตรงนี้เนี่ย ก็จะทำให้บรรดากองทุนสินทรัพย์ปลอดภัยต่างๆเนี่ยหันเข้ามาซื้อทองคำเพื่อเป็น safe haven มากขึ้นเรื่อยๆซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในปีนี้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ย ในประเด็นที่เป็นตัวกระตุ้นการขึ้นของทองคำเนี่ยของปีที่แล้ว สองเรื่องหลักๆก็คือการลดดอกเบี้ยของเฟดกับเรื่องสงคราม ปีนี้เนี่ยยังไม่ได้พูดถึงเลย ยังไม่ได้พูดถึงและ2ประเด็นนี้ก็ยังมีอยู่ไม่หมดไป แต่ประเด็นของเฟดลดดอกเบี้ยก็เริ่มคลายไปเยอะ ซึ่งธรรมดาเนี่ยมันจะต้องเป็นประเด็นลบ หมายความว่าทองคำอาจจะขึ้นไม่ไหว แต่ก็จะเห็นได้ว่า ทองคำก็ยังขึ้นมาโดยตลอดในช่วง 7 สัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งที่ ทุกคนก็ยืนยันว่าเฟดน่าจะไม่ลดดอกเบี้ยในอีก2ครั้ง ซึ่งเราก็มีกราฟให้ดูว่า แนวความคิดของนักวิเคราะห์โดยส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าการประชุมของเฟดในปีนี้เนี่ยอาจจะเท่านั้นนะฮะว่าลดดอกเบี้ยในกลางปีนี้ คราวนี้ตัวเลขต่างๆที่เพิ่งออกเมื่อสัก2วันมานี้เราตามกันดูเราจะเห็นว่ามันมี CPI กับ PPI อันนี้เป็น Fed Watch Fed Watch ก็คือเครื่องมือที่จะประเมินนะครับว่า เขาให้น้ำหนักว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเนี่ย ได้ประมาณสัก1ครั้งประมาณกลางปี นะฮะฉะนั้นในการประชุมอีก2ครั้งเนี่ยยังเป็นน้ำหนักที่ค่อนข้างที่บอกว่าไม่ลด คราวนี้นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยเรากลับมาดูว่า ในโลกของความเป็นจริงเนี่ยการที่จะลดดอกเบี้ยได้ก็คือ CPI หรือภาวะเงินเฟ้อต้องควบคุมได้หรือลดได้ ปรากฏว่าในช่วง2วันมานี้ครับ ตัว CPI ของ report ออกมาเมื่อ2วันที่แล้วเนี่ย ปรับตัวสูงขึ้นแล้ว แต่ยังไม่มาก แล้วเพิ่งจะเริ่มปรับตัวสูงขึ้น นั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้ เฟด Governor เนี่ยหลายๆคนเนี่ยออกมาพูดว่า เอ๊ะมันยังไม่สูงไม่ใช่เวลาที่จะมาพิจารณาเรื่องลดดอกเบี้ยเลย นะครับเพราะว่ายังไม่มีสัญญาณที่ว่าต้องลดคนก็ยังทำงานได้มากนะครับเศรษฐกิจยังไปได้ดี นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ย่อมแย่ที่จะต้องมานั่งลดดอกเบี้ยเพื่ออะไร นะดังนั้นประเด็นตรงนี้ต้องบอกว่า ก็ไม่ได้เป็นประเด็นลบต่อทองคำ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจแล้วเราก็ดูอยู่นะครับก็คือเรื่อง Dollar Index เรามีโชว์กราฟ Dollar Index ให้ดูนิดหนึ่งครับที่ เราเตรียมมาให้ดูก็เห็นภาพได้ว่า Dollar Index นั้นเนี่ยดูเหมือนจะมีเทรนด์เป็นขาลง ดูเหมือนจะ จากกราฟเนี่ยเห็นไหมครับ เราลาก Dollar Index ให้เห็นว่าในปีนี้ ดูมันจะเด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้นเด้งลงแต่ตอนหลังเนี่ยโดยเฉพาะในช่วง2วันวันนี้ Dollar Index ลงครับมาที่ 106.8.7 แปลว่าอะไรแปลว่าถ้า เทรนด์หรือแนวโน้มของดอลลาร์เนี่ยมันจะอ่อนตัวลง ดังนั้นตัวนี้ครับคือจะทำให้ทองขึ้น จะทำให้ทองขึ้น เพราะว่าดอลลาร์อ่อนทองต้องขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นประเด็นที่หลายๆฝ่ายก็มองว่าอะไรตรงเนี้ยที่มันเกิดสงคราม การค้าสงครามการตั้งกำแพงภาษี อะไรต่างๆเนี่ยหลายๆฝ่ายก็วิเคราะห์ว่าเอ้ยมันจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐแย่ลงนะ แล้วก็ทำให้เงินเฟ้อขึ้นนะ แต่ว่าตอนนี้มันยังเป็น มันเพิ่งผ่านมา 2-3 อาทิตย์ มันก็ยังตัวเลขมันก็ยังไม่ออกหรอกครับ แต่ว่ามันพวก อีเทคพวกนี้มันออกอาการมานิดหนึ่งแหละ นิดหนึ่งแหละ แล้วเราก็มาดูสิครับ ดูเงินบาท ซึ่งเราให้กราฟเงินบาทไว้ด้วยนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า ค่าเงินบาทก็ดูแล้วเหมือนกับ จะ เริ่มมา ทรงตัว นะฮะ แล้วก็ มีโอกาสที่จะ แต่ตอนนั้นณขณะนี้ยังบอกไม่ชัดเจนว่าเงินบาทเนี่ย จะอ่อนหรือจะแข็งนะครับ เพราะว่าดีดตัวขึ้นมาแล้วก็form double top อันนี้เราพูดถึงเทคนิคอย่างเดียวนะ เราไม่พูดถึงเศรษฐกิจเทียบกันนะไม่เอา
ค่ะ
เราก็มามองว่า เอ๊ะ ในเมื่อดอลลาร์มันมีแนวโน้มที่จะอ่อน ฉะนั้นแนวโน้มบาทที่จะแข็ง ก็จะมีมาก เพราะว่าเมื่อกี้แนวโน้มมันจะ อ่อน ดังนั้นถ้าดอลลาร์อ่อนบาทต้องแข็งถูกไหมฮะ ดังนั้นถ้าบาทต้องแข็งก็มีโอกาสลงได้อีกนิดหน่อย เพราะตอนนี้ เราเห็นได้ว่าในช่วง 1 เดือนมานี้หรือ 2-3 อาทิตย์ เงินบาทมันเหวี่ยงระหว่าง 33 บาท 60 ถึง 34 บาท 50 เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าในเมื่อ 2 ประเด็นตรงนี้มาอย่างนี้ โอกาสที่ทองเนี่ยจะขึ้น เพราะว่าเรื่องสภาวะ de-dollarization เรื่องสภาวะสงครามการค้าเนี่ย น่าจะเป็นเหตุพอสมควรที่จะทำให้ทองคำขึ้นต่อได้ในระยะกลางกับระยะยาวครับ
โอเคนะคะ ชัดเจนเรื่องของ outlook ของราคาทองคำแล้วก็ปัจจัยที่จะผลักดันราคาทองคำนะคะ กับวงการทองคำนี้มีข่าวอยู่เรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งน่าสนใจอย่างมากนะคะ จะมีผลกับราคาในอนาคตหรือไม่อย่างไรคงต้องให้คุณหมอช่วยวิเคราะห์ก็คือข่าวเรื่องของข้อเสนอในการตรวจเช็คการ audit ทองคำที่ Fort Knox นะคะ ซึ่งเป็นคลังเก็บทองคำสำคัญเลยของสหรัฐนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเสนอโดยทางผู้ที่เป็น วุฒิสมาชิกท่านหนึ่งนะคะ เสนอไปที่คุณอีลอน มัสก์ ตอนนี้เป็นเจ้ากระทรวง DOGE นะคะ หรือว่า Department of Government Efficiency นะคะ ที่บอกว่าควรจะต้องตรวจสอบแหล่งเก็บทองคำสำรองของสหรัฐนะคะว่ามีทองอยู่ตามที่ได้ระบุเอาไว้จริงๆหรือเปล่านะคะ อเมริกานี่ตามข่าวบอกว่ามีทองคำสำรองอยู่ตั้ง 8,000 ตัน มูลค่าประมาณเป็น 4.25 แสนล้านนะคะ แต่ว่าไม่ได้เคยตรวจสอบมาตั้งแต่ เป็น ร้อยร้อยปีแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเรื่องของตัวเลขของทองคำเนี่ยมีอยู่จริงหรือเปล่านะคะ จะเป็นตัวเลขเฉพาะในเอกสารหรือไม่นะคะ แล้วดูเหมือนว่าอีลอน มัสก์ก็รับลูกซะด้วยนะคะ อาจจะมีแนวคิดในการตรวจทองที่ Fort Knox จริงๆนะคะ สำหรับคุณหมอนะคะ นี่คือข่าวบวกหรือว่าข่าวลบกับทองคำแล้วมันจะมีผลอย่างไรนะคะ กับราคาในตลาดค่ะ
ผมคิดว่ามันเป็นได้ทั้งบวกและลบ แล้วก็ผมเชื่อว่า ตรงนี้ที่นำเสนอกันมาแล้วกำลังจะทำเนี่ย ลึกๆเนี่ยผมคิดว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ เป็นเป้าหมาย อันที่หนึ่งก่อนเราจะวิเคราะห์ให้ฟังว่า ทองที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกา 8,000 กว่าตันเนี่ยมันไม่เคยถูกตรวจสอบเลยมาผมว่าหลายสิบปีแล้ว ฉะนั้นการที่จะต้องตรวจสอบอันนี้เป็นเรื่องที่ดีและเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องของการที่จะต้องตรวจสอบ ทรัพย์สินว่ามีเหลืออยู่ไหม อันนี้เป็นเรื่องที่ดี ทีนี้ที่บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดูแล้ว พอที่จะอธิบายความแปลกที่เกิดเหตุการณ์ในช่วง 4-5 สัปดาห์ที่ผ่านมา ถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมจำได้ ผมเคยวิเคราะห์ว่า มันมีคำสั่งซื้อ มโหฬารเลยก็แล้วกัน ที่ไม่ใช่ SPDR แล้วซื้อแล้วเนี่ย ให้ขนทองกลับไปที่สหรัฐอเมริกาหรือเข้ามาในตลาดโคเม็กซ์ ซึ่งธรรมดาตลาดโคเม็กซ์นั้นเนี่ยก็จะไม่มีการส่งมอบหรือขนทองมากมายนัก มีบ้างแต่ปริมาณน้อย นะครับ ไม่ถึงตันหรอก แต่ปรากฏว่าในช่วง 5-6 สัปดาห์เนี่ย ตรงนี้มีการขนทองกลับไปที่ตลาดโคเม็กซ์เนี่ยมากถึงประมาณ 300 ถึง 600 ตัน ในช่วง 4-5 สัปดาห์ที่ผ่านมา ทำให้ ทองที่เราเรียกว่า LBMA หรือเป็นทองที่ High Standard ณ ขณะนี้ในโลกเนี่ย มีสภาวะที่ขาดตลาด หรือถ้ามีก็หมายความว่าค่าพรีเมียมจะสูง สูงกว่าปกติ นะครับ ตรงนี้มันเริ่มอธิบายภาวะตรงนี้ได้ว่า พอจะประมาณได้ไหมว่า ทองที่ส่งเข้าไปในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพื่อมาเติม ทองที่กำลังจะถูกตรวจสอบที่ฟอร์ตน็อก มันมีความเป็นไปได้สูงมาก เพราะอยู่ๆจะมีใครมาซื้อเอาใจช่วงนี้ ซึ่ง ราคามันสูงมากนะฮะในช่วงมกราและอย่างที่ผมได้วิเคราะห์มาโดยตลอดว่าเอ๊ะ ทองมันขึ้นแปลกๆนะดอลลาร์ก็ขึ้นทองก็ขึ้น อะไรทำนองนี้แต่หาสาเหตุไม่ได้ว่าใครเป็นผู้ซื้อ นะครับ
อืม
แม้กระทั่งกำลังบอกว่า
ค่ะใช่ตอนนั้นคุยกันว่า เรื่องของ การเลี่ยงเก็บภาษีหรือเปล่านะคะ เราก็ยังได้คุยกันว่าสงสัยจะรีบเอาทองไปเพื่อที่จะป้องกันการขึ้นภาษี
มันก็เป็นข้ออ้างที่ฟังแล้วแปลกๆที่ผมวิเคราะห์โดยตลอดว่า มันฟังไม่ค่อยขึ้นนะแต่ว่าในเมื่อข่าวทุกกระแสเขาเขียนอย่างนั้น ก็เราก็ว่ากันไปตามนั้นแต่ว่าตอนนี้ยิ่ง ถ้าข่าวเรื่อง Fort Knox มีการตรวจสอบจริงหรือว่ามีการ คือถ้าเขาจะตรวจสอบแบบอันเนี้ยคนที่อยู่ในหน้าที่ต้องรีบกูรีกูจอแล้วแน่นอนถ้าทองมัน มีครบ อยู่เดิมมันก็ไม่ต้องรีบขนอะไรเข้าไปมันก็พอตอบได้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องขนทองกลับมาช่วงนี้ ต้อง600กว่าตันนะ
ค่ะ
ครับแล้วขนมาในช่วงนี้เนี่ยถือว่า คุณซื้อของแพงกลับนะ ฮะเพราะว่าทองในช่วง 2-3-4 อาทิตย์เนี่ยมันขึ้นมาโดยตลอดมันขึ้นไม่หยุดด้วยแล้วขึ้นเร็วกว่าปีที่แล้วอีก จำได้ไหมครับว่าทุกสำนักบอกว่าไอ้ทองจะ 3,000 ได้เนี่ย มันต้องกลางปีหรือปลายปี68ปรากฏว่ามันผ่านไปแค่5สัปดาห์เนี่ยมันจะ 3,000 อยู่แล้วเนี่ย 5-6,000 เนี่ย งั้นมันก็ขึ้นมาเร็วมากทองไทยก็เข้าไปใกล้ 48,000 บางคนก็มองเป้า 50,000 ซึ่งธรรมดาเป้า 50,000 น่าจะมองหูน่าจะ69หรือ70แต่ตอนนี้ก็มีความเป็นไปได้ทั้ง2ตัวเลขทองไทย
อืม
48,500 ทองตลาดโลก 3,000 เหรียญต่อออนซ์ทำนองนั้น คราวนี้ในเรื่องของการตรวจสอบตรงนี้มันก็มีหลายๆเรื่องด้วยนอกจากจะตรวจสอบแล้วเนี่ย ก็มีข่าวต่อด้วยว่ามีคนที่มีความคิดว่าจะเอาทองที่เป็น reserve ณขณะนี้แต่มันยังไม่ยืนยันข่าวนะครับก็เล่าให้ฟังกันแล้วกันว่า จะเอาตัวนี้มาเป็น reserve สำหรับ Sovereign Fund ของสหรัฐอเมริกา เพื่อ เอาเงินตรงนี้มาใช้จ่ายในภาครัฐบาล ทำนองนั้นนะทำนองนั้น แต่ว่าอันนี้คงยังไม่ได้ยืนยันแต่ว่าถ้ามียืนยันเนี่ย โอ้โหยิ่งทำให้ทองขึ้นใหญ่เลยคุณกีตาร์
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นแน่นอนนะถ้าคนจะทำแบบนี้เขาต้องรีบซื้อตอนนี้เก็บก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนถ้าเกิดออกข่าวเข้าไปเนี่ยมันซื้อไม่ทันแล้วครับ
ค่ะ
ซื้อไม่ทันฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยมองว่ามันเป็นประเด็นที่อยากจะเรียกว่ามันไม่ตรงไปตรงมา มันน่าจะมีจุดมุ่งหมายเพราะการเคลื่อนย้ายทอง600ตันเนี่ยนะครับ
อืม
ตอนนี้100กิโลเนี่ยมันประมาณ9ล้านเหรียญ
ค่ะ
1ตันเนี่ย 90.3 ล้านเหรียญนะ
ค่ะ
90.3 ล้านเหรียญ เคลื่อนย้าย600กว่าตันนี่เงินมหาศาลมากเลยนะฮะ ถ้าไม่มีเหตุผลจริงๆเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมาเคลื่อนย้ายอะไรขนาดนี้ซึ่งมันเยอะมากอ่ะเงินมันเยอะมากเอา90คูณ600เข้าไปเนี่ยโหมันกี่ล้านล้าน US ดอลลาร์ไม่รู้ นะฮะประมาณ 6-7 พันล้านหรือเปล่า เพราะฉะนั้นมันก็ ไม่ใช่60,000 ล้านเหรียญ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้มันค่อยๆเผยออกมาคล้ายๆอย่างนั้นนะฮะคล้ายๆซึ่งข่าวพวกนี้มันเหมือนกับเอามาต่อเป็นจิ๊กซอว์ก็จะพอมองออกได้ว่าผมคิดว่าเป้าหมายหลักๆจริงๆเนี่ยพอตรวจนับเสร็จแล้วก็โชว์ให้เห็นแล้วก็จะเอามา ค้ำประกันเพื่อออก
อืม
sovereign bond อย่างที่บอกครับ